รวมข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาดูกันครับเรื่องของงานเทศกาลวันลอยกระทงวันลอยกระทงนะครับแล้วก็ประเพณียี่เป็งนะครับมาเริ่มต้นกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อนนะครับล่าสุดได้มีการคว้าแชมป์ประกวดขบวนกระทงใหญ่งานประเพณียี่เป็งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศการประกวดขบวนแห่กระทงใหญ่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างหลั่งไหลมาร่วมงานจำนวนมากครับทำให้บรรยากาศบนถนนท่าแพนั้นก็เต็มไปด้วยความคึกคักและเต็มไปด้วยสีสันนะครับในปีนี้ครับมีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงสถานศึกษาครับเข้าร่วมประกวดขบวนกระทงใหญ่จำนวน ยี่สิบเก้า ขบวนแต่ละขบวนเนี่ยต่างก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ออกผลงานออกมาอย่างสวยงามและอลังการอย่างมากเลยนะครับก็ทำให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของผู้ออกแบบด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งโดยขบวนทั้งหมดนะคะ ได้เริ่มเคลื่อนขบวนตั้งแต่บริเวณข่วงประตูท่าแพเข้าสู่ถนนท่าแพไปสิ้นสุดที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ ท่ามกลางบรรยากาศประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ให้ความสนใจมาร่วมรับชมความสวยงาม ของแต่ละขบวนกันอย่างเนืองแน่นค่ะ ทั้งสองฝั่งข้างทางเลยสำหรับขบวนที่ได้แชมป์ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ก็คือขบวนกระทงใหญ่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ